อ้าวสวัสดีครับพี่น้องทางช่อง YouTube นะครับ อ่าที่ผ่านมานะครับผมเฮ็ดแต่เรื่องบัญชีครัวเรือนลงในแต่ทางเพจ Facebook นะครับ ก็ได้อันยอดวิวตอบรับดีมากนะครับ มื้อนี้ผมเลยมาเฮ็ดลงอ่าสรุปนะครับ พอดีมันครบ รอบเดือนพอดีนะครับ รอบสิ้นเดือนนะครับ เลยสิมาสรุปให้พี่น้องฟังว่าการทำบัญชีครัวเรือนเนี่ยเราได้รู้อะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวครับให้แม่บ้านเพิ่นสรุป สรุปแต่ละมื้อก่อนนะครับ ผมก็สินั่งฝอยไปถ่านะครับ บัญชีครัวเรือนเนี่ยนะครับเราบันทึกอหย่างแด่นะครับ บันทึกทุกอย่างนะครับ พี่น้อง อ่าไล่ตั้งแต่ว่าเราไปซื้ออหย่างมาขายแด่ซื้อน้ำปูน้ำปลาบักพริกผงชูรส อ่าผงซักผงผงซักผ้านะครับ แนวอยู่แนวกินทุกอย่างครับพี่น้อง นะครับ เราเฮ็ดจั่งซี้เราสิได้รู้นะครับว่า อ่าในเดือนนึงเนี่ย เราใช้ในสิ่งที่จำเป็นเท่าไหร่ ไม่จำเป็นเท่าไหร่ นะครับ แล้วเราก็สิได้คัดแยกออกว่าอ่าสิ่งบ่จำเป็นน่ะ เราลดลงได้บ่ เรามาเพิ่มในสิ่งที่จำเป็นได้บ่จั่งซี้นะครับ ประมาณนี้เด้อ รอฟัง ครับเพิ่นกำลังกดเครื่องคิดเลขอยู่ นี่แหละครับพี่น้องก็ห่างหายไปโดนเนาะ ผมก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปให้เห็น หน้าเห็นหนวดผมเท่าใดนะครับที่ผ่านมา พักหลังมานี่เห็นแต่หน้าผมตลอดอย่าเบื่อกันเด้อ พี่น้องทาง YouTube อะ ส่วนคลิปเกี่ยวกับอ่า กับรถนะครับก็ยังก็ยังเซฟคือเก่านะครับคลิปเกี่ยวกับรถผมก็เฮ็ดนะครับผมก็สิมีคลิปทั้งเกษตรนะครับทั้งนั้นทั้งนี้ปนกันไปนะครับแต่ช่วงนี้นี่ผมสิอัดคลิปลงจักหน่อยนะครับ คือสรุปในรอบเดือนที่ผ่านมานะครับตามที่ YouTube แจ้งเตือนมานะครับผมก็มียอด ยอดดูอู้พุ่งขึ้นสูงอยู่นะครับก็กราบขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่านะครับที่แวะเวียนมาเบิ่งช่องของผมนะครับ นี่แหละ ส่วนมากก็สิเป็นยอดวิวของคลิปสั้นเนาะส่วนมากผมจะเฮ็ดคลิปสั้นลงหลายนะครับ คลิปสั้นก็เฮ็ดเป็นทางความรู้แด่นะครับไร้สาระแด่นะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับเบิ่งหมูเบิ่งหมาเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ไปคือกันนั่นแหละนะครับ อันใดที่เป็นสาระหรือว่าไปพ้ออีหยังมาผมก็สิถ่ายเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อ่าเรายิ่งซุมื้อนี้เนาะการดูคลิปนะครับการรับชมคลิปเนี่ยของแต่ละคนเขาเจ้าก็สิบ่ค่อยอยากเบิ่งคลิปยาวเท่าใดนะครับ เพิ่นจะเบิ่งคลิปสั้นๆสั้นๆกระชับด้วยความรู้ประมาณนี้มั้งนะครับ ผมก็เลยจะเน้นออกมาเฮ็ดทางคลิปสั้นหลายนะครับคลิปยาวก็สิลงคือกันครับพี่น้องอย่างน้อยวันละคลิปนะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมอัดทีละสองคลิป ทุกวันวันละสองคลิปนะครับ จังว่ามื้ออื่นเช้านะครับ ก็สิได้ออก อ่า ไปนาไปนั่นไปนี่ก็สิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับ บรรยากาศตั้งแต่ช่วงนั้น ไปหาเกี่ยวข้าวนะครับ อ่า ผมสิพาพี่น้องเบิ่งอย่างแรกก็สิอยู่ในนี่แหละครับ นำไร่นำนา นำทุ่งนำท่านี่แหละ <coughs> แล้วช่วงนี้ข้าวก็ เริ่มถอกแล้วเด้พี่น้อง เริ่มถอกแล้วนะครับ เริ่มสิได้ใกล้ได้เกี่ยวแล้วนะครับ ส่วนข้าว ข้าวของทพ่อหั่นเหลืองอร่ามแล้วนะครับ ก็สิประมาณอาทิตย์หน้าก็สิได้เกี่ยวนะครับ ก็สิได้ให้ รถเกี่ยวข้าวมาเกี่ยว นะครับ ส่วนอื่นก็ถอกหลายแล้ว นะมาเบิ่งดิเพิ่นสรุปเสร็จหรือยัง
ยัง
เอาเลย
สรุปแต่รายจ่ายรายรับยังบ่ทันได้สรุป
โอเค รายจ่ายเราเท่าไหร่คะ
สี่หมื่นแปดร้อย
หนึ่งเดือนรายจ่ายพวกผม สี่หมื่นแปดร้อย บาทนะครับ อ่า อันนี้คือรายจ่ายทั้งหมดเด้ บัดนี้มารอฟังรายรับนะครับ รายรับเราจะเท่าไหร่นะครับ พี่น้อง ถ้าเบิ่งกันยาวๆสิละไปนะครับ ช่วงภรรยาผมกดเครื่องคิดเลขผมก็สิมาฝอยไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> นี่แหละพี่น้องนะครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับ มาคุยกับพี่น้อง มาบอกให้พี่น้องผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่าได้รับฟังนะครับ แนวทางการทำคลิปของผมนะครับ ต่อไปเนี่ย ผมจะบ่เน้นแต่เรื่องเดียวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ สิบ่เน้นเอาแต่ว่าเอารถไถบ่นะครับ เมื่อก่อนที่ผ่านมาผมถ่ายคลิปแต่คลิปรถไถเด้นะครับ ต่อไปเนี่ยมันก็สิบันเทิงเด้นะครับ มันก็สิมีปนกันไปเออทั้งรถไถบ่ พ่อรถดำก็สิถ่ายรถดำสินะครับให้เบิ่งนะครับ อ่า พ่อกินอิหยังเป็นตาแซ่บก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ พ่องานเกษตร อันใดที่เป็นความรู้เป็นหยังก็เสียมาลงพี่น้องเบิ่งนำกันนะครับ ถ่ายด้านปศุสัตว์บ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วเป็นจั่งใดนะครับ แล้วสิ่งที่ผมพบเจอมานะครับ คือจั่งผมเนี่ยประสบการณ์เลี้ยงหมูผมก็สูงเติบเด้ เฮ็ดมาโดนนะครับเฮ็ดมาโดน ผ่านเรื่องราวต่างๆมาโดนนะครับ มาหลายคือกันผมก็สิเฮ็ดลงพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ให้ผู้ติดตามที่มักทางการเลี้ยงหมู การเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้ได้เบิ่งให้รับรู้นำกันนะครับ เมื่อก่อนผมเลี้ยงฮอดปลาค่อเลี้ยงหนูเด้นะครับ ตายเบิดนะครับ หนูก็เลย งูสิงเข้ามากิน งูสิงกับงูสานะครับ ส่วนปลาค่อ เลี้ยงแล้ว มันบ่ใหญ่บ่ไปบ่มาไหม ผมก็เลยไปลงสา <laughs> ให้มันหากินตามธรรมชาติ นะครับ นี่แหละคือประสบการณ์ ทุกอย่างคือการเรียนรู้เนาะแม่นบ่ครับ ชีวิตคนเฮาเนี่ย เกิดขึ้นมามื้อนึงปุ๊บตื่นขึ้นมา หนึ่งวันของการเรียนรู้นะครับเฮาสิเรียนรู้อย่างใดคือมื้อนั้นนะครับ ชีวิตผมผ่านมาผมก็ได้เรียนรู้อย่างก็เอามาฟ้อยมาเว้าให้พี่น้องได้รับฟังนำกันนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อข่อยเด้อ นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆว่า ถ้าฟังรายรับนำกัน มันสิสมดุลกับรายจ่ายบ่รายจ่ายสี่หมื่นกับแปดร้อยบาท นี่แหละครับพี่น้อง อ่า นะครับ ถ้าเราบ่เฮ็ดเราก็สิบ่ได้รู้เด้อบางคนก็เฮ็ดค้าขายหรือเฮ็ดหยังเนี่ยถ้าเราบ่เฮ็ดบัญชีไว้นะครับเราก็สิบ่รู้ว่าในหนึ่งเดือนนะครับเรามีรายรับเท่าใดเรามีรายจ่ายเท่าใด นะครับเราก็สิจกเอาแต่เงินเก่าไปใช้ไปใช้นะครับบางครั้งนะครับ เราก็สิบ่เห็นนะครับคือจั่งนี่นะครับผมให้แฟนผมเฮ็ดนะครับอ่า คือจั่งออกเดินทางไปนั่นไปนี่นะครับผมสิเพิ่นออมค่าน้ำมันพร้อมเดะสมัยแต่กี้บ่คิดเฮ็ดนะครับเออเดี๋ยวนี้ผมบอกว่าเออขายของมาปุ๊บเราต้องแบ่งด้วยแบ่งเติมน้ำมันเท่าไหร่ออมใส่เออมื้อนี้ไปตลาดนี้นะใกล้ๆหยอดห้าสิบบาทหยอดยี่สิบบาทหยอดไว้นะครับ ไปตลาดไกลเราก็เออคำนวณระยะทางเอานะครับเออเราสิออมเท่าใดนะ มาครบรอบอาทิตย์ปุ๊บเราก็สิได้เติมน้ำมัน นะครับ เมื่อก่อนใช้อีแคเล็น้อย อีขาวน้อยนะครับ เกือบพันเติมน้ำมันนะครับ แล่นอยู่ระยะทางส่ำกันนี่พี่น้อง บัดนี้มาใส่กระบะ คุณภรรยาผมติดใจเติมน้ำมันเบิดสี่ร้อยนะครับต่ออาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งเบิดสี่ร้อยกับแครี่น้อยเบิดเกือบแปดร้อยนะครับ แปดเก้าร้อยเบิดเอาเติมเนาะประมาณนั้นเนาะ อืมนี่นะครับเบนซินมันเปลืองนะครับ ได้ไปคะ
ได้แล้วค่ะ
ไหนคะยอดเรา ไหนรายรับสรุป เอา
สี่หมื่นเจ็ด
รายรับเราสี่หมื่น เจ็ดพันโอ้ลงทุนสี่หมื่นได้กำไรอยู่เจ็ดพัน
เงินเดือนเจ็ดพัน
เงินเดือนเจ็ดพันครับว่าพี่น้องนี่แหละอันนี้คือข้อดีเด้เราจะเพิ่งไปท้อในการทำนะครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งเงินออม
เรา อ่าบัดนี้เราเรามา
เงินออมต่างหากเด้
รอดูเงินออมนะครับนี่พวกผมก็แบ่งออมนำเด้อ
อ
ว่าในเดือนนึงเนี่ย เราจะมียอดออมเท่าไหร่ นะครับ อืม อันนี้คือคือยอดที่เราหักหักรายจ่ายหักนั่นออกแล้วเนาะเราเป็นรายรับ โอเคครับนี่แหละพี่น้องประมาณนี้นะครับ ชีวิตค้าขายนะครับก็ที่ผ่านมาเนาะมันก็มีทั้งขายได้แด่ขายบ่ได้แด่นะครับเจอฝนเจอนั่นเจอนี่เป็นองค์ประกอบทั้งนั้นนะครับพี่น้องเฮาอย่าไปท้อ เฮาจงมุ่งมั่นและทำให้มันสำเร็จนะครับแล้วก็พัฒนา ให้มันต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับ ผมบ่เคยท้อเด้ นะครับอืมท้อ เขามีไว้ให้ลิงถือคนอย่าเอามาถือนะครับท้อได้แต่อย่าถอยครับ มุ่งมั่นแล้วก็เดินหน้าต่อไปก้าวต่อไปนะครับชีวิตคนเรา ผมก็ฝอยมาคักเติบดิเก้านาทีแล้ว
ออมหลายออมน้อย
อืม เก้านาทีแล้ว
ได้หลายออมหลาย
อืม นี่แหละพี่น้อง อ่า คลิปนี้เอายาวๆครับ เอายาวๆบ่ตัดบ่ต่อดอกนะครับ แม่นเอาไปอัพลงผมก็สิบ่ตัดต่อ อย่าเพิ่งเบื่อข้อยเด้อ เอฟ ซี เด้อ เข้ามากดเบิ่งข้อยให้จบแหน่เด้อ เดี๋ยวรอฟังรอฟังครับบ่โดนดอกเพิ่นกดเครื่องคิดเลขแป๊บเดียว ผมน่ะปวดแขนก่อนเพราะว่าต้องได้เดจั่งซี้เดะนะครับ เดี๋ยวสิ อ่า ลงทุนอยู่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิสั่ง อ่า ไมค์กันสั่นนะครับ ไมค์เซลฟี่ ให้คุณภรรยาสั่งให้อยู่ แต่ผมเป็นผู้จ่ายนะครับ ให้เพิ่นสั่งใน TikTok นะครับ ให้สิดีบ่ พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดใช้อันรุ่นใดก็เอามาคอมเมนต์บอกผมในเด้อครับ ผู้ใดที่เป็นยูทูบเบอร์คือกันนะครับ ใช้ไมค์กันสั่นรุ่นใดก็มาเมนมาบอกผมเนี่ยนะครับ อ่า แนะนำผมแน่ยี่ห้อใดมันดี ยี่ห้อใดมันบ่ดีนะครับ ผมก็สิเป็นครั้งแรกนี่แหละในการที่จะใช้ไมค์กันสั่นนะครับ มันก็เป็นข้อดีเนาะนะครับ เพราะว่าเวลาเรา อ่า จับภาพอย่างออกมานะครับ มันก็สิได้เสถียร มันก็สิได้ดูดีนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้มั้งนะครับ เห็นเขาเจ้าใช้กันเนาะ รอฟังพี่น้อง
สี่พันสาม
ยอดออมต่อเดือน
เดือนกันยานี่แหละบ่ได้ต่อเดือน
อืม เห็นบ่พี่น้อง เรามียอดออม สี่พันสามร้อย กว่าบาท สี่ห้าหกเจ็ด แล้วเป็นรายจ่ายรายใช้ต่างๆในครอบครัวก็อยู่ประมาณนี่ละ
นี่คือเงินออม
นั่นนะครับ ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ สรุปให้ฟังแล้วนะครับ
เอาละ
อ่า การทำบัญชีครัวเรือนมีประโยชน์แบบนี้นะครับ
ไม่รอละ
พี่น้องเด้อ เราก็สิได้รู้ ในเดือนต่อไปเราก็สิได้เอามาเทียบกันนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำไปมันเป็นยังไง น่าลงทุนต่อไหมนะครับ เอาคลิปนี้เอาซ้ำนี้ครับพี่น้อง ไฟมาโดน สิบเอ็ด นาที รอติดตามกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ